เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ดอนมอบฝ่ายกฎหมายดูรายละเอียดกรณีบริษัท Facebook นะคะจ่อฟ้องรัฐบาลไทยที่ให้ปิดการเข้าถึงเพจ Royalist Marketplace ค่ะ นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะกล่าวถึงกรณีที่บริษัท Facebook จะฟ้องรัฐบาลประเทศไทยกรณีขอให้บริษัท Facebook ปิดการเข้าถึงเพจ Royalist Marketplace ว่าในตอนนี้นะคะฝ่ายกฎหมายกำลังดูอยู่ว่าเรื่องดังกล่าวมีความเป็นมาอย่างไรซึ่งจะมีการชี้แจงหรือฟ้องกลับหรือไม่เพราะผิดกฎหมายของประเทศไทยนายดอนระบุว่าถ้าหากผิดกฎหมายของไทยเราก็อยู่ในฐานะถือความถูกต้องของกฎหมายซึ่งเรื่องสิทธิและเสรีภาพระหว่างประเทศถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องดูว่าเว็บดังกล่าวมีความจรรโลงหรือคุณธรรมจริยธรรมหรือไม่ถ้าไม่ใช่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่โดยไม่เกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งในตอนนี้กำลังดูอยู่ค่ะว่า ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังดูอยู่เพราะไทยมีวิธีการและสิทธิอำนาจในแง่ของการดูเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยแต่อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ก็ที่ที่ประชุมครม.ค่ะไม่ได้มีการรับทราบอะไรมากในแง่ของหลักเกณฑ์ค่ะ หากเรื่องใดละเมิดกฎหมายไทยถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องซึ่งตนไม่ทราบถึงกระแสหากบานปลายจะเกิดการถอนการลงทุนจากประเทศไทยต้องรอดูกันต่อไปแต่รับทราบว่าทุกกระทรวงกำลังดูเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ค่ะทั้งนี้เป็นเรื่องปกติที่หากมีเรื่องไม่ดีงามต่อสังคมไทยมักจะมีการขอร้องหรือว่าการขอความร่วมมือซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือมาเรื่อยๆค่ะ ยุทธพงศ์ยืนยันนะคะไม่ได้เล่นการเมืองปมขัดกองทัพเรือซื้อเรือดำน้ำชี้จอดชี้แจงกรรมาธิการงบประมาณวันพรุ่งนี้ค่ะ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะคะในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวถึงกรณีการจะซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือค่ะว่าเมื่อวานนี้กองทัพเรือได้แถลงข่าวออกมาแล้วและได้พาดพิงตนว่าพูดสร้างความเสียหายตนขอชี้แจงว่าไม่จริงค่ะเพราะตนไม่ได้เล่นการเมืองและไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกองทัพเรือการที่ตนออกมาเรื่องเรือดำน้ำนะคะเป็นการทำหน้าที่สสค่ะทางนี้การแถลงข่าวของกองทัพได้ชี้แจงว่าเงินในการจัดซื้อเรือลำดำน้ำใหม่สองลำนะคะเป็นงบของกองทัพที่ไม่ได้ซื้อเรือรบเพิ่มแต่เอามาซื้อเรือดำน้ำใหม่ตนขอชี้แจงค่ะว่างบประมาณทั้งหมดเป็นเงินภาษีประชาชน การที่ตนคัดค้านเพราะปัญหาเศรษฐกิจในตอนนี้ อีกทั้งกองทัพเรือนะคะได้ยอมรับแล้วว่าในสัญญาซื้อขายลำที่หนึ่งไม่ได้มีความผูกพันใดๆกับลำที่สองและสามแต่เพราะเกรงว่าจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตนเชื่อว่าทางการไทยจะพูดคุยกับทางการจีนได้ว่าขณะนี้ไทยกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจ นอกจากนี้นะคะการจัดซื้อครั้งนี้กองทัพแจ้งว่าเป็นแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี หากเป็นแบบ จี ทู จี จริงนะคะตนขอดูหนังสือรับมอบอำนาจฉบับเต็มที่ได้รับมอบอำนาจจากรัฐบาลจะชี้แจงว่ามีมติคณะรัฐมนตรีมอบให้พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ไปเซ็นสัญญาไม่ได้ต้องมีหนังสือรับมอบอำนาจฉบับเต็มและในเอกสารมอบอำนาจไม่ใช่ชื่อของนายรัฐมนตรีจีนหรือรัฐมนตรีกลาโหมของจีนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในวันพรุ่งนี้ตนจะขึ้นไปชี้แจงที่คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อต่อสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ ปิดท้ายที่ตำรวจสงขลานะคะจับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบหก รายหนีโควิด สิบเก้า จากมาเลเซียเข้าไทยค่ะ กลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะคะที่ทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซียค่ะยังคงลักลอบเดินทางออกจากมาเลเซียและก็ข้ามแดนมายังประเทศไทยอย่างต่อเนื่องจากผลพวงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในมาเลเซียค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้ สิบหก รายเป็นชาย สิบสอง รายหญิง สี่ รายนะคะโดยทั้งหมดลักลอบเดินทางเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติบริเวณริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียทางด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่ค่ะและมาซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณสุสานจีนเพื่อรอนายหน้าคนไทยมารับเพื่อเดินทางกลับเมียนมานะคะแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจพบก่อนจากการสอบถามผ่านล่ามทั้ง สิบหก รายเข้าไปทำงานอยู่ในมาเลเซียกว่า สอง ปีแล้วแต่หลังจากเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ในมาเลเซียนะคะทุกคนต้องตกงานค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำงานมา สาม เดือนจึงได้ชักชวนกันหนีเพื่อจะกลับเมียนมานะคะโดยติดต่อผ่านนายหน้าชาวมาเลเซียค่ะพาข้ามแดนชายแดนไทยมาเลเซียต้องเสียค่าใช้จ่ายรายละ สองพันสองร้อย ริงกิตหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะและรอนายหน้าคนไทยพาเดินทางต่อไปส่งที่ชายแดนไทยเมียนมาค่ะกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เบื้องต้นมีการประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสุขภาพและตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งกักตัว สิบสี่ วันหากไม่พบติดเชื้อก็จะประสานตม.ผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปค่ะและได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น